สิวเสี้ยนนะคะมักจะเกิดจากความผิดปกติของต่อมรูขุมขนค่ะ โดยที่บริเวณของท่อของต่อมไขมันนะคะ จะมีการอุดตันค่ะ ซึ่งก็จะเกิดได้มากในบริเวณที่มีต่อมไขมันมากนะคะ โดยผู้ที่มีผิวบางหรือผิวมันนะคะ ก็จะเป็นสิวเสี้ยนได้ง่ายค่ะ แล้วสิวเสี้ยนควรทายาอะไรก็จะมียาทั้งหมด 2 ตัวนะคะ มาดูกันค่ะ ยาตัวแรกนะคะ คือกรดวิตามิน A ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยลดการอุดตันของต่อมไขมัน ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ โดยที่ก็จะช่วยป้องกันการเกิดสิวเสี้ยน แล้วก็จะทำให้สิวเสี้ยนสามารถหลุดออกได้ง่ายค่ะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ เนื่องจากว่ายาตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายค่ะ ก็ควรที่จะทาบริเวณที่มีสิวเสี้ยนนะคะ เช่นบริเวณที่เป็นหน้าผาก หรือปีกจมูก รวมถึงบริเวณคางที่มีสิวเสี้ยนนะคะ โดยควรที่จะทายาตัวนี้แค่วันละครั้งก่อนนอนก็เพียงพอค่ะ ยาอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นยาทากลุ่มเบนซิลเพอรอกไซด์ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยในการลดปริมาณไขมันที่ผิวหนังนะคะ รวมถึงช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขนด้วยค่ะ แต่ยาตัวนี้นะคะก็ต้องระวังเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะระคายเคืองต่อผิวหน้าทำให้หน้าแดงแห้งเป็นขุยได้นะคะ โดยวิธีใช้นะคะก็คือให้ทาก่อนล้างหน้าวันละ 2 ครั้งค่ะ โดยจะเป็นเช้าเย็นหรือเช้าก่อนนอนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทิ้งไว้ 5-10 นาทีค่ะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ